วันนี้นะครับเราจะมาทดสอบเครื่องตัดพลาสม่า 2 in 1 CUT40AC สามารถทำได้ทั้งงานเชื่อมและงานตัดในเครื่องเดียว ตัวนี้จะมีข้อดีตรงที่เรามีปั้มลมในตัว เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องใช้แก๊สหรือถังลมเพิ่มเติม ตัวเดียวจบใช้งานได้เลย ไม่พูดเยอะเรามาทดลองตัดเหล็กหนา 1 มิลดูนะครับ ว่าตัดง่ายจริงหรือเปล่า อย่างที่เห็นครับเหล็กหนา 1 มิลตัดง่าย นิ่มเรียบ งั้นเรามาลองตัดเหล็ก 6 มิลกันดูบ้างนะครับ จะเห็นได้ว่าเหล็กหนา 6 มิลก็ยังตัดได้เร็วเหมือนเดิม การใช้ CUT40AC มีข้อดีในเรื่องของการตัดที่ตรง ปลอดภัย สะเก็ดไฟจะกระเด็นลงพื้น ถ้าหากเราตัดอย่างถูกต้องทำให้ปลอดภัยจากความเสี่ยงเรื่องสะเก็ดไฟ และยังสามารถใช้ตัดเหล็กที่มีลวดลาย หรือจะ CNC ก็สามารถทำได้ โดยตามสเปคแล้วตัวนี้สามารถตัดเหล็กหนาได้สูงสุดถึง 15 มิลลิเมตรเลยครับ